สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เอาแล้วไพศาลพืชมงคล ปูดขั้วอำนาจเก่าเตรียมดันเสี่ยหนูอนุทิน เป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 นายไพศาลพืชมงคล นักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวไพศาลพืชมงคล กรณีพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งปี 2566 พร้อมจัดตั้งรัฐบาลผสมกับอีก 6 พรรคการเมือง โดยระบุว่า เอาแล้ว กลัวบ้านเมืองจะชิบหายไม่พอ ขั้วอำนาจเก่าเตรียมดันหมอหนูเป็นนายกรัฐมนตรี จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ในขณะสวสายอำนาจเก่าแถลงจะโหวตสวนเสียงประชาชน สนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เห็นหรือยังที่นักไสยศาสตร์ทางกฎหมาย โยนลูกวางหมากรัฐบาลเสียงข้างน้อย ปูทางไว้ก่อนแล้ว ก็บอกได้คำเดียวว่าตัวใครตัวมัน ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวที่นายไพศาลโพสต์เฟซบุ๊กโดยระบุเพียงว่ายังไม่มีอะไรเลย ยังไม่ได้พูดคุยหรือหารือกับใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ